ภิกษุณีโกกิลาทำทีว่าอาพาธเพื่อหวังให้พระอานนท์มาเยี่ยม กายไม่ได้ป่วย แต่ใจนั้น มันกำลังเผาไหม้ด้วยไฟแห่งรัก เมื่อพระอานนท์มาถึงได้เห็นอาการไข้ของโกกิลาภิกษุณีแล้ว ท่านไม่เชื่อเลยว่านางจะเป็นไข้ ท่านจึงกล่าวด้วยเสียงอันสุภาพนุ่มลึกว่า น้องหญิงเอ๋ยอย่าหลอกแม้แต่ตัวเองเลย เจ้ารู้หรือไม่ว่า สิ่งที่เจ้าเรียกว่ารัก มันทำให้เจ้าลำบากเพียงใด คำพูดของท่านนุ่มนวลแต่เหมือนเอามืออ่อนๆมาลูบตรงรอยแผล โกกิลารู้สึกละอายใจสุดที่จะประมาณได้ นางจึงไม่สามารถพูดคำใดได้เลย นอกจากถอนสะอื้นอยู่ไปมา